สวัสดีครับผมอาร์มจากร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรสำหรับคลิปนี้อาร์มนำสินค้าเป็นตัวหางเรือสั้นของแบรนด์DINOZOมาแนะนำวิธีการประกอบและการติดตั้งให้กับลูกค้าทุกท่านที่สนใจในเรื่องของตัวหางเรือสั้นที่อยากจะได้เป็นเครื่องยนต์พวกตระกูล Honda GX35 หรือว่าจะเป็นด้านข้างผมนี้จะเป็นตระกูล GX50 นะครับเอาไว้ติดหางเรือไว้สำหรับลูกค้าที่ต้องการอยากจะเอาไปติดตั้งกับพวกท้ายเรือพลาสติกลูกค้าบางคนก็ไม่อยากได้เป็นเครื่องตัวใหญ่อยากได้เป็นเครื่องแบบไซส์ขนาดเล็กสำหรับตัวนี้ผมมีให้เลือกอยู่2 choice นั่นก็คือ choice แรกก็จะเป็น GX50 ด้านข้างผมตรงนี้ตัวนี้ผมจะประกอบให้กับลูกค้าที่เขาจะมาเอาหน้าร้านนะครับนี้ผมก็จะเอาตัว GX35 มาประกอบให้ลูกค้าได้ดูว่าวิธีการประกอบมันไม่ได้ยุ่งยากตัวหัวเครื่องเป็นของ Honda แท้ 2 รุ่นเลย ขั้นตอนแรกเราประกอบไปเลย มันจะมีน็อตมาให้ตัวสั้นเนี่ย4ตัวก็ใส่เลยนะครับใส่เข้าไป มันก็จะมีเครื่องมือชุดประแจหกเหลี่ยมแบบนี้มาให้เครื่องมือที่เอาไว้สำหรับติดตั้งอาร์มเองอาร์มขอแบบรวดเร็วนะครับรวดเร็วเลย เราก็ขันให้แน่นพอเราขันแน่นเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะเดี๋ยวผมจะมาใส่ในส่วนของสายคันเร่งให้ลูกค้าดูตัวเครื่องอ่ะมันจะมีติ่งเราก็ใส่ให้มันเข้าล็อกมันพอมันเข้าล็อกมันงี้เสร็จแล้วจากนั้นเราพอเราใส่เสร็จเราคลายน็อตตัวนี้ออกมาให้มันอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เสร็จเราเอาหาประแจเบอร์10อะครับ ขันล็อกให้มันแน่นเลยนะครับพอมันแน่นแล้วเสร็จปุ๊บสายไฟเราก็ดู นี่ ตัวผู้กับตัวเมียตัวนี้เข้ากัน นี่นะครับแล้วก็เส้นนี้ เข้ากันนี่ แค่นั้นเราก็เอา สายไฟ ใส่เข้าไปแค่นี้ก็เสร็จแล้วสิ่งที่ผมจะประกอบต่อไปก็จะเป็นตัวชุดตัวหางจับที่เราจะเอาไว้จับกับพวกเรือพลาสติกนะครับที่มันตั้งตรงๆอะลูกค้าผมวางเครื่องคว่ำอย่างนี้ก่อนวางเครื่องคว่ำอย่างนี้ก่อนแล้วก็ใส่ แบบนี้เราก็เอาขันเข้าออก รวดเร็วหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปทีนี้ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวด้ามคันเร่งนะ ลูกค้าก็คลาย นี่ คลายตัวนี้ออกมา คลายนี้ออกมาแล้วก็ ใส่ เข้าไป ซึบ ปึ๊บ ใส่เข้าไปทีนี้ลูกค้าจะแบบว่าปรับ ตั้งองศา เท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่สะดวกเลยแค่นี้จบแล้ววิธีการใส่นะก็คือเขาจะใส่กับไอตัวท้ายเรือ เขาจะหันเครื่องท่านี้นะครับตัวนี้สมมุติว่าผมเป็นท้ายเรือเขาก็จะใส่ แล้วก็เอาตัวนี้ขัน ล็อกให้แน่นแค่นั้นเองวิธีการติดตั้งวิธีการใช้งานก็คืออย่างเป็นตัว GX35 มันจะเติมน้ำมันเครื่องอยู่ที่ 90 cc เวลาเราเติมให้เราตั้งตรงแนวตรงอย่างนี้นะครับตั้งแนวตรงนี้เราก็ค่อยเทไปนะเพราะว่าน้ำมันเครื่องอะครับมันจะเติมไม่เยอะครับมันเติมนิดเดียวเองผมก็จะเติมให้มันปิ่มๆประมาณนี้สำหรับเป็นตัว GX50 ก็คือตัวนี้จะต้องเติมน้ำมันเครื่องอยู่ที่130 cc มันจะเติมเยอะกว่าตัว GX35 นะครับส่วนน้ำมันเครื่องใช้เป็นของรถยนต์มอเตอร์ไซค์ได้เลยพวกเกรด30 40 ได้หมดเลยผมก็จะเติมแค่ปิ่มๆนะน้ำมันเชื้อเพลิงเติมเป็นพวกตระกูลแก๊สโซฮอล์ได้วิธีการสตาร์ทสำหรับทั้งสองตัวก็คือจะเหมือนกันเลย เราก็จะปั๊มน้ำมัน ให้เต็ม ปั๊มน้ำมันให้เต็มแล้วก็ดันโช้คขึ้นแบบนี้นะครับเนี่ยโช้คมันจะต้องอยู่ตำแหน่งล่างเราก็ดันขึ้นแบบนี้พอดันขึ้นแบบนี้เสร็จปุ๊บเราดูที่สวิตช์ให้กดมาตำแหน่ง on แล้วก็ดึง พอมันติดแบบนี้อุ่นเครื่องไว้สักแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นพอมันได้อุณหภูมิแล้วเราไม่ต้องดันโช้คขึ้นแล้วนะครับเวลาสตาร์ทครั้งต่อไปอ่ะเราก็แค่ดึงสตาร์ท แค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดู4จังหวะนะครับ Honda เสียงมันจะนุ่มแล้วก็ นี่ใบพัดก็จะหมุนแล้วนะครับ สำหรับตัว50เหมือนกันเลย เวลาเราสตาร์ทครั้งแรกเราปั๊มน้ำมันก่อน ปั๊มน้ำมันให้มันขึ้นไปก่อน พอปั๊มน้ำมันขึ้นปุ๊บเราก็ดันโช้คขึ้นแบบนี้ปุ๊บเราก็มาดูที่สวิตช์ให้อยู่ตำแหน่ง on ก็ดึง แบบนี้พอติดปุ๊บเราก็โช้คลง แล้วก็ warm เครื่องไว้สักแป๊บหนึ่งส่วนตัวคันเร่งอ่ะมันจะเป็นคลิกล็อกนะครับมันค่อยๆคลิกคลิก เราจะเอาแรงเอาเร่งแค่ไหนเราก็คลิกล็อกเลย นะฮะ สำหรับวิธีการสตาร์ทแล้วก็การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการดูแลรักษาทั้ง2ตัวน้ำมันเครื่องนะครับเขาจะเปลี่ยนถ่ายทุกๆ50ชั่วโมงการใช้งานนะลูกค้ารูถ่ายกับรูเติมถ่ายเติมรูเดียวกันครับนั่นก็คือรูนี้ทั้ง2ตัวเหมือนกันเลยแล้วเราก็หมั่นดูพวกไส้กรองอากาศพวกนี้ให้ดีแล้วก็เวลาเลิกใช้แล้วเราให้ถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงออกถ้าเรารู้ว่าเราจะเลิกใช้งานเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีก็ถ่ายน้ำมันออกให้หมดแล้วก็มาปั๊มน้ำมัน ปั๊มตัวที่เรากดปั๊มตอนเราสตาร์ทนะครับไล่น้ำมันออกจากคาร์บูเรเตอร์ให้หมดนะครับหลังจากนั้นเราก็ตั้งเครื่องวางไว้ได้เลยมันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องยนต์ของเราเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับเครื่องมันก็จะสตาร์ทติดง่ายติดดีเหมือนเดิมสำหรับวิธีการดูแลรักษานะของผมก็จะมีให้เลือก2ตัวก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้รุ่นใหญ่สุดก็จะเป็นรุ่น GX50 นะรุ่น รองลงมาก็จะเป็น GX35 ก็ลองเลือกเอาตามความเหมาะสมของลูกค้านะครับว่าลูกค้าสะดวกใช้แบบไหนยังไงถ้าแบบว่าไปใส่เรือที่มีน้ำหนักไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้บรรทุกอะไรหนักหรือว่าใช้คนเดียวก็ใช้เป็นตัว35ก็ได้หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยากจะใช้แบบต้องบรรทุกคนด้วยต้องมีแบกน้ำหนักนิดหนึ่งก็ใช้เป็นตัว GX50 นี้ก็แรงเหลือๆนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจราคาผมทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามหรือว่าติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางร้านของเราได้เลยนะครับเรามีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้ง2รุ่นแล้วก็เรายังมีรับประกันว่าเป็นเครื่องยนต์ Honda แท้ 1,000,000%หากว่าไม่ใช่เครื่องยนต์ Honda แท้นะอาร์มยินดีคืนเงินเต็มจำนวนสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดี
การติดต่อและสั่งซื้อ YouTube ให้ลูกค้าพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ให้กับลูกค้าเลือกในการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ไลน์ให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปและกดไปที่ Google ก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ลิงก์ที่ 2 เป็นลิงก์เว็บไซต์ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูหน้าสินค้าต่างๆของทางร้านได้เลยค่ะ Facebook ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่หน้าค้นหาแล้วพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ก็จะมีเพจ Facebook ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ LINE ทางร้านเป็น LINE Official สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อกับทางร้านผ่านทาง LINE ไปที่หน้าหลักแล้วมองไปที่มุมขวาบน และให้ลูกค้าไปที่สัญลักษณ์คนและบวก เลือกกดค้นหาที่ ID ให้ลูกค้าพิมพ์ @092-3938866 และกดไปที่แว่นก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้แล้วค่ะ